สวัสดีนักเรียนนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะคะ ในเรื่องของส่วนกลับที่เราทำไปเมื่อวานนี้นะคะลูก ข้อหนึ่งจะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูทำให้ดูไปแล้วเนาะ มาดูที่ข้อสองค่ะ เศษสิบห้าส่วนสิบสี่นะคะ ส่วนกลับก็คือเศษสิบสี่ส่วนสิบห้า พูดง่ายๆนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราก็จะนำเศษกับส่วนสลับที่กันเห็นไหมคะ จากสิบห้าส่วนสิบสี่เราก็จะเอาสิบสี่ตัวข้างล่างขึ้นไปอยู่ข้างบนสลับที่กันนะคะ เราก็เรียกว่าส่วนกลับ เพราะอะไร เพราะเศษสิบห้าส่วนสิบสี่ ถ้าคูณกับส่วนกลับของเขาก็คือเศษสิบสี่ส่วนสิบห้าเนี่ย มันจะเท่ากับหนึ่ง บางคนคิดไม่ทันทำไมเท่ากับหนึ่งนะคะ นักเรียนลองดู ถ้าคุณครูใช้วิธีการตัดทอน สิบห้ากับสิบห้า ใช้แม่สิบห้าตัดก็ได้หนึ่งกับหนึ่งใช่ไหมคะ สิบสี่กับสิบสี่ ถ้าใช้แม่สิบสี่ตัดก็จะได้หนึ่งกับหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ส่วนกลับของสิบเจ็ดนะคะลูก สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นจำนวนนับเราสามารถใส่ส่วนหนึ่งไปเลย เพราะฉะนั้นส่วนกลับของสิบเจ็ดส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ดนะคะ เพราะว่าสิบเจ็ดคูณกับส่วนกลับปุ๊บ มันก็เท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่งได้ยังไงนักเรียนลองดูตัดทอนได้เห็นไหมคะ ใช้แม่สิบเจ็ดตัดหนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เศษสิบเก้า เศษหนึ่งส่วนสิบเก้า ส่วนกลับก็คือเศษสิบเก้าส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เศษหนึ่งส่วนสิบเก้าก็จะคูณเศษสิบเก้าส่วนหนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งเนาะ อ่าโอเค ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่าย อ่าเฉลยให้นักเรียนดูค่ะ สวัสดีค่ะ